เกือบทั้งสิ้น นะครับแล้วก็ผ่านเข้าไปสู่การเป็น ตัวแทนนักเรียนไทยนะครับ ผมเองหลายๆท่านอาจจะไม่เชื่อว่า อย่างนักเรียนไทยรุ่นแรกๆนั่นก็คือพี่ปิยพงษ์ผิวอ่อน อันเนี้ย นะครับพี่เปียกของเรานะครับพี่ก้อง ล้วนแต่ผ่านการเป็นนักเรียนไทยมาทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นถือว่า ที่เข้ามาร่วมสนับสนุนให้เกมการแข่งขันในปีนี้เนี่ย มีอะไรที่แปลกใหม่ขันจาก Eco Sport นะครับหรือว่านะครับทำให้เรามีกำลังในการที่จะทำทีมเพิ่มมากขึ้นก็ต้องขอบคุณสารเนี่ยจะส่งทีมงานคอย scouting ทั้ง 16 ทีมต้องเรียนนะครับว่าเราจะ scout ตั้งแต่รอบแรกทั้ง 16 แล้วก็มีข่าวดีอีกส่วนหนึ่งก็คือ ผมเพิ่งไป สมัครเป็น 14 2026 และ 2028 ในรุ่นอายุไม่เกินโลกต่อไปด้วย นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะฝากทางท่านผู้อำนวยการทางโค้ชองค์กรกลางในการที่จะร่วมกันขับเคลื่อนนะครับดังนั้นก็ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกทีมจะเพิ่มของใหม่คือของกรมและของสมาคมฟุตบอลไปด้วย เงื่อนไขก็คืออีกประมาณ 6 7 6 8 ต่อไปนี้ ทุกทีมที่จะเข้าแข่ง
การเกิดคุณครับท่านผู้แทนจากทางบริษัทน้ำมันอพอลโลนะครับไทยจำกัดครับ
ก็คงไม่มีที่ข่าวนะฮะก็ขอขอบคุณด้วยครับ ครับสวัสดีครับ
น้องๆนักกีฬาหลายๆคนที่มีโอกาสได้ไต่เต้าเข้าไปสู่ในลีกอาชีพนะฮะซึ่งขอให้ เยาวชนไทยของเราเนี่ยได้มีพื้นที่และมีศักย
เรียนเชิญครับคุณ พิรเมศนิมากรครับผู้แทนจากบริษัทการสปอร์ตครับ
ไม่เกิน 18 ปีในครั้งนี้นะครับ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ทางการแข่งขันครั้งนี้จะบรรลุวัตถุประสงค์ที่ได้ตั้งเป้าไว้ และเป็นเวทีสำคัญที่ทำให้น้องๆนักกีฬา
โอนิมิตครับ โอทีนิมิตนะครับ ผู้แทนโรงเรียนสุขสันต์มนตรีครับ แล้วก็โรงเรียนวิชูทิศนะครับ แชมป์เก่ารู้ให้ครับ ต่อด้วยโรงเรียนเทศบาลนครสวรรค์ครับ ครับแล้วก็ครับ
โรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีและโรงเรียนวชิราลัยนะครับ อันนี้เราจะให้อยู่ในอัสสัมธนบุรีนะครับ จะแยกเป็น A กับ B
เทพศิรินทร์ B1
เทพศิรินทร์ B นะครับ ต้องเป็น A นะครับอาจารย์ ต้องหยิบให้ได้ A จะเป็น A1 หรือ A2
บังคับจังเลยอ้าว A1
A1
ได้หมดถ้าสดชื่นผอ.ไม่กลัว
ท่านผอ.บอกว่าได้หมดครับ B
A
A2 ครับ
2
อยู่ A2
B
เป็น B2 นะครับ
A6
A4 ครับ A4
A4
A3 ครับ
A3 นะครับ ครับ
B5 ครับ
B5 นะครับ
หาไม่เจอไม่ต้องบอก
B4 ครับ
B4